ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รูนี่อัดกาซิมิโร่ไม่ควรเสียใบแดงงี่เง่า เวนลูนี่อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้กาซิมิโร่โดนใบแดงแบบโง่ๆในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะเชลซี 2-1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นตั้งแต่นาทีที่ 5 เมื่อโรเบิร์ตซานเชสโดนไล่ออกและทีมก็มาพังประตูนำ 2-0 แต่ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกกาซิเมโร่มาโดนใบเหลืองที่ 2 จังหวะฟาวล์อันเดซานโตสทำให้เหลือ 10 คนเท่ากัน โดยครึ่งหลังสิงห์บลูตีไข่แตกได้จากเทปโวโชลบาแต่ก็ไล่ไม่ทัน รูนี่พูดถึงใบแดงของกาซิเมโร่ทาง Match of the Day ว่ามันเป็นอะไรที่โง่มาก มันดูไร้เดียงสาสำหรับนักเตะที่มีประสบการณ์ระดับนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุมเกมได้เบ็ดเสร็จและถ้าคุณดูจังหวะฟาวล์ครั้งแรกมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเข้าสกัดเมื่อเชลซีมีผู้เล่น 10 คนแล้ว ใช่สภาพอากาศมันเปียกและมันลื่นแต่มันเป็นใบเหลืองที่งี่เง่าในตอนนั้นผมรู้สึกว่ารูเบนอาจจะเปลี่ยนเขาออกเพราะคุณกลัวว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นและเขาก็ทำมันโดนใบเหลืองที่ 2 มันรุนแรงเพราะเขาพยายามแย่งบอลแต่คุณเห็นแขนเขาดึงอาเดซานโตสคุณไม่คาดหวังอะไรแบบนี้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลเสียต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่าเขารู้ว่าต้องเล่นยังไงเขามี passion สูงเขาสู้เต็มที่และเข้าสกัดแต่ผมคิดว่าวันนี้เขาน่าจะคุมสติได้ดีกว่านี้หน่อย โจนเชื่อไมนูหาทางย้ายหากยังสำรองผีฟิลโจนอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าคอบบี้ไมนูจะหาทางย้ายออกจากทีมเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการหากยังนั่งสำรองแบบนี้ต่อไป สถานการณ์ของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอยู่ในความไม่แน่นอนหลังลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง 3 จาก 5 เกมในฤดูกาลนี้และเป็นตัวสำรองทั้งหมดโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ชนะเชลซี 2-1 ได้ลงเล่นในช่วง 3 นาทีสุดท้ายเท่านั้น ในขณะที่ฟุตบอลโลกจะทำการแข่งขันในปีหน้าทางไมนูต้องหาทางลงเล่นให้มากที่สุดเพื่อติดทีมโดยทางโจนมองว่าหากยังเป็นแบบนี้แข้งรุ่นน้องคงหาทางย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคม คอบบี้เป็นผู้เล่นที่ผมชื่นชอบมากๆผมชอบดูเขาลงสนามและจำฟอร์มการเล่นของเขาได้ในเกมเยือนเอเวอร์ตันซึ่งเป็นเกมแรกของเขาโจนกล่าวกับสเตเดียมแอสโท เขาคุมเกมได้อย่างน่าทึ่งเล่นอย่างยอดเยี่ยมในค่ำคืนนั้นมันคือฟอร์มการเล่นแบบผู้ใหญ่และเขาก็ทำผลงานได้ดีตลอดฤดูกาลนั้นเขาทำได้ดีมากๆลงเล่นมากมาย มันดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบอีกแล้วผู้จัดการทีมบอกว่าเขาจะไม่ได้เล่นร่วมกับบรูโน่มันจะเป็นเขากับใครก็ได้ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะตัดบรูโน่ออกไปได้ด้วยฟอร์มของเขารวมถึงวิธีที่เขาแบกทีมด้วยประตูและแอสซิสต์ดังนั้นเขาเจอความยากลำบากในการลงสนามและยูไนเต็ดก็ไม่ได้เล่นบอลยุโรปรายการไหนในฤดูกาลนี้ดังนั้นไม่มีคู่แข่งที่จะทำให้เขาอาจจะได้ลงเล่นบ้าง เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์แต่ผมคิดว่าเมื่อถึงช่วงคริสต์มาสและเดือนมกราคมถ้าเขายังไม่ได้ลงเล่นเท่าที่เขาต้องการผมมั่นใจว่าเขาจะพยายามย้ายทีมแบบยืมตัว เซอร์จิมคำขาดผีต้องลุยบอลยุโรปปีหน้าทอล์กสปอร์ตสื่อเจ้าดังรายงานว่าเซอร์จิมแรตคลิฟผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นคำขาดถึงรูเบน อโมริมว่าจะต้องพาสโมสรไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าให้ได้ปีศาจแดงจบฤดูกาลที่แล้วยังน่าผิดหวังด้วยการมีเพียง 42 คะแนนรั้งอันดับที่ 15 ของตารางและทีมก็ทุ่มเงินก้อนโตเสริมทีมโดยเฉพาะในแนวรุกที่ถูกมองว่าเป็นปัญหาด้วยการดึงทั้งมาตูส คุนญ่าไบรอัน เอ็มเบอโมและเบนจามิน เชสโกเข้ามาอย่างไรก็ตามผลงานในช่วงออกสตาร์ทยังน่าผิดหวังชนะแค่นัดเดียวในเกมกับเบอร์ลี่แถมยังต้องรอให้ได้จุดโทษในช่วงทดเจ็บกว่าจะคว้า 3 คะแนนหืดจับแถมยังตกรอบคาราบาวครับด้วยการแพ้ทีมระดับลีกทูอย่างกริมสบี้โดนคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อัดยับ 0-3 จากรายงานของทอล์กสปอร์ตระบุว่าเซอร์จิมที่ได้คุยกับอโมริมในระหว่างมาที่แคริงตันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเชื่อว่ายูไนเต็ดมีทีมที่แข็งแกร่งและสามารถจบในอันดับท็อปโฟร์ได้หลังทุ่มเงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้การกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไม่ใช่เป้าหมายในฤดูกาลนี้ถึงกระนั้นผู้บริหารคนดังก็แจ้งกับนายใหญ่ชาวโปรตุเกสอย่างชัดเจนว่าจะต้องพาทีมไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้ในฤดูกาลหน้าซึ่งหากล้มเหลวก็มีโอกาสสูงมากที่จะโดนปลดจากตำแหน่ง โค้ชแคเมรูนมั่นใจโอนาน่าคัมแบ็กใช้ลายหลังซบแทบซอนสปอร์เตรียมเนื้อหอมซัมเมอร์หน้าอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนกลายเป็นข่าวดังหลังตัดสินใจย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเฝ้าเสาให้กับแทบซอนสปอร์สโมสรชื่อดังในตุรกีด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลเพื่อโอกาสลงสนามที่ต่อเนื่องมากขึ้นการย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากโอนาน่าเจอช่วงเวลายากลำบากในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดทั้งฟอร์มการเล่นที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักและการเข้ามาของเซเน่ลัมเมนนายทวารรายใหม่ที่อาจเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงจนทำให้เขาตัดสินใจมองหาความท้าทายใหม่ คาร์ลอส คาเมนีโค้ชทีมชาติแคเมรูนให้สัมภาษณ์กับแอฟริกาฟุตว่าการเลือกไปค้าแข่งกับแทบซอนสปอร์เป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องอังเดเผชิญช่วงเวลายากลำบากกับแมนยูไนเต็ดการย้ายไปแทบซอนสปอร์จะเปิดโอกาสให้เขาได้ลงเล่นต่อเนื่องและพิสูจน์ว่าเขายังเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปของโลกคาเมนี่กล่าวโอนาน่าวัย 29 ปีลงสนามให้แมนเต็ดในเกมถ้วยช่วงต้นซีซั่นก่อนย้ายทีมและถูกมองว่าการเล่นในลีกตุรกีอาจเป็นเวทีสำคัญในการเรียกความมั่นใจรวมถึงสร้างชื่อเสียงกลับมาอีกครั้งคาเมนีทิ้งท้ายว่าหากโอนาน่าทำผลงานได้ดีซัมเมอร์หน้าจะเป็นเวลาที่เขากลับมาเป็นที่หมายตาของสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปอีกครั้งอย่างแน่นอน อโมริมเลือกพูดถึงฮอยลุนต่อประเด็นเสียแรชรูเบน อโมริมเลือกที่จะเอาประตูของลาสมุทฮอยลุนกับนาโปลีมาตอบคำถามหลังถูกถามถึงผลงาน 2 ประตูของมาคัส แรดฟอร์ดที่ยิงให้บาร์เซโลนาในเกมแชมเปี้ยนลีกสัปดาห์นี้แรดฟอร์ดย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทำประตูแรกให้กับทีมแชมป์ลาลิก้าได้สำเร็จหลังเหมา2ช่วยให้ทีมเอาชนะนิวคาสเซิล 2-1 ที่เซนต์เจมส์พาร์ค ขณะเดียวกันฮอยลุนไม่สามารถยิงประตูให้นาโปลีในแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้ โดยทีมของอันโตนิโอคอนเต้พ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอยู่กับนาโปลีแบบยืมตัวเช่นกัน และใช้เวลาเพียง 14 นาทีก็ยิงประตูแรกให้กับนาโปลีได้สำเร็จ ในเกมที่บุกไปเอาชนะฟิออเรนติน่า 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เมื่อถูกถามถึง 2 ประตูของแรดฟอร์ดที่เซนต์เจมส์พาร์ค อโมริมตอบว่าลาสมุดทำประตูได้ ผมดีใจกับลาสมุดด้วย พวกคุณก็เหมือนกันแหละ พวกคุณโหดกับลาสมุดมากเลยนะ แต่เขาก็ยิงประตูได้ด้วย เรามาลองดูผลงานของเขากัน ใจฟูป๋าร่วมเต้นรำแฟนผีป่วยสมองเสื่อม ข่าวเติมใจให้ฟูเช้านี้หลังเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันร่วมเต้นรำอย่างอบอุ่นหัวใจกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายหนึ่งซึ่งป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม บรมกุนซือวัย 83 ปีผู้นี้เดินทางไปเยือนเชสเชียร์ในฐานะทูตของ Playlist of Life ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ใช้ดนตรีเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคนี้ อดีตผู้จัดการทีมปีศาจแดงผู้นี้ซึ่งอำลาวงการไปในปี 2013 หลังพาทีมคว้าแชมป์ลีกมา 13 สมัยตลอดช่วงเวลา 26 ปี ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงวัน National Playlist Day ในหนล่าสุดนี้ด้วย ในรายการมิวแฟนบอลคนดังกล่าวได้เลือกเพลงลงเพลย์ลิสต์ขอเธอร่วมกับเคนคนรัก เธอจำเฟอร์กูสันได้ในทันทีเมื่อได้พบและยื่นมือออกไป ก่อนทั้งสองจะออกสเต็ปพร้อมหัวเราะไปด้วยกันเมื่อเพลงโปรดเพลงหนึ่งจากเพลย์ลิสต์ของเธอถูกเล่น คลิปวิดีโอสุดซึ้งนี้ซึ่งโพสต์บนเพจ TikTok ของ Playlist of Life และถ่ายทำระหว่างการสัมภาษณ์กับ BBC Breakfast ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวางทางออนไลน์หนึ่งใจความสำคัญของคลิปนี้คือการแสดงให้เห็นว่าบทเพลงในเพลย์ลิสต์ที่ถูกเลือกด้วยตัวของผู้ป่วยเอง สามารถกระตุ้นความทรงจำความสุข และสร้างความสัมพันธ์กับผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมได้อย่างไร เฟอร์กูสันก็ได้เพิ่มเพลงที่มีความทรงจำดีๆของเขาลงในเพลย์ลิสต์ของตัวเอง พร้อมกล่าวว่าเขาต้องการให้ทุกคนในสหราชอาณาจักรที่ได้รับประโยชน์จากเพลย์ลิสต์นี้ และสามารถเข้าถึงเพลย์ลิสต์นี้ได้ เขายังต้องการส่งข้อความไปถึงทุกคนว่าดนตรีสามารถช่วยสนับสนุนคนที่คุณรักได้ แม้ตัวจะอยู่ห่างไกลกันก็ตาม แฟร์นันเดสเทียบผลงานกับสโคและเบคแฮมหลังลงเล่นพรีเมียร์ลีกครบ 200 นัด บรูโน่ แฟร์นันด์เพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉลองการลงสนามในพรีเมียร์ลีกครบ 200 นัดอย่างงดงามด้วยผลงานเด่นในเกมพบกับเชลซี แม้ว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หลังจากการอำลาของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเลวร้ายเสมอไปที่โรงละครแห่งความฝัน แม้ความสำเร็จในช่วงหลังจะเทียบไม่ได้กับยุครุ่งเรืองในอดีต แต่สโมสรยังคงคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เฟอร์กูสันพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายในปี 2013 บรูโน่ แฟร์นันด์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในช่วงต้นปี 2020 หลังย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนและนับตั้งแต่นั้น เขาก็ได้ผ่านทั้งช่วงเวลาที่ดีที่สุดและเลวร้ายที่สุดของสโมสรมาแล้ว แฟร์นันด์เป็นผู้เล่นที่ไม่เคยหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมพ่ายแพ้ เขามักจะออกมาเผชิญหน้ากับสื่อและพูดอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งทำให้เขาได้รับความเคารพจากแฟนบอลจำนวนไม่น้อย หลายคนมองว่าเขาคือหนึ่งในตำนานยุคใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนในยุคปัจจุบันที่ได้รับคำชื่นชมจากอดีตนักเตะยุคทองของเฟอร์กี้ เช่นพอล สโคที่เคยกล่าวว่าแฟร์นันเก่งกว่าผมหรือเดวิดเบคแฮมที่เคยเตือนว่าแมนยูไนเต็ดคงโง่มาก ถ้าขายกัปตันคนนี้ออกไปก่อนตลาดซื้อขายหน้าร้อนปี 2025 ล่าสุดแฟร์นันกลายเป็นนักเตะคนที่ 28 ของแมนยูไนเต็ดที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครบ 200 นัด ซึ่งเป็นสถิติเดียวกับที่ทั้งเบคแฮมและสโคเคยทำไว้ บทความต้นฉบับยังระบุด้วยว่านี่คือการเปรียบเทียบผลงานของแฟร์นันกับ 2 ตำนานอังกฤษอย่างใกล้ชิดผ่าน 200 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกกับปีศาจแดง เมื่อเดวิดเบคแฮมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 200 ในปี 2001 เขาเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว 4 สมัย พอสโคยิ่งโดดเด่นกว่าเพราะเคยช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 5 สมัยภายใน 200 นัดแรก ทั้งสองคนยังเคยคว้าแชมป์ FA คัพ 2 ครั้ง และยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 1999 โดยสโคพลาดลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศปีนั้นเพราะติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลือง แต่เขาก็มีส่วนสำคัญตลอดเส้นทางสู่รอบชิง ส่วนแฟร์นันนั้นพลาดโอกาสคว้าแชมป์ยูโรปาลีก 2 ครั้ง รวมถึงฟอร์มที่ย่ำแย่ในเกมพ่ายยับต่อสเปอร์ในบิลเบาที่ทำให้เขาโดนวิจารณ์อย่างหนัก ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมี FA คัพและคาราบาวคัพติดตัวอย่างละ 1 ใบ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ